สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการหนองสโหน่บ้านเราค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดคุยและให้ความรู้ในด้านกฎหมายค่ะ กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้สมัยนี้ทุกคนก็ย่อมรักษาสิทธิ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายมากเลยค่ะที่บุคคลคนใดจะฟ้องคนหนึ่งหรือว่าคนคนหนึ่งอาจจะโดนถูกฟ้องก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหากท่านโดนฟ้องร้องจะต้องทำตัวหรือว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยเฉพาะในส่วนของทางแพ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยอาญาทีหลัง แล้วทางแพ่งของเราเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้าง คดีอะไรบ้างที่จะถือว่าเป็นคดีทางแพ่ง ก็อย่างเช่นง่ายๆเลยตามที่ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้เห็นทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคดี ฟ้องรถเนาะ คดีกู้ยืมเงิน คดีบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าคดีอะไรก็ตามที่มากระทบสิทธิ์ของเราที่สามารถเรียกเป็นค่าเสียหายได้ แล้วก็ไม่มีโทษจำคุกนั่นเอง อันนี้เป็นตัวแบ่งง่ายๆเนาะว่าอะไรคือแพ่งอะไรคืออาญา และแพ่งเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปได้อีกหลากหลายแขนงเลยค่ะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงภาพรวมง่ายๆในเรื่องของแพ่งสามัญ แพ่งมโนสาเร่ หรือว่า บริโภค คืออะไรคะ แพ่งสามัญ คดีมโนสาเร่ หรือว่าคดีผู้บริโภค ก็คือว่าคดีทางแพ่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะแบ่งแบ่งอีกแบ่งแยกย่อยอีก แต่จะมาพูดถึงคดีที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับ จะได้รับฟังมาบ่อยๆ หรือว่าคุ้นหูบ่อยๆ นั่นเอง เช่น ถูกฟ้องเงินกู้มาจะทำยังไงดี บัตรเครดิตยอดถึงแล้วไม่จ่ายบ้าง โดนธนาคารฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการฟ้องที่ทางสถาบันการเงินเนี่ยค่ะ เป็นทางฟ้องหรือว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้ คดีไฟแนนซ์รถบัตรเครดิต อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคดีผู้บริโภคนั่นเอง ค่ะ แล้วก็คดีแพ่งนะคะ เขาก็สามารถแบ่งได้อีกหลากหลาย ยิบย่อยไปเลย แต่เราจะมาพูดถึงคดีที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับได้ยินได้ฟังบ่อยมากที่สุด วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องคดีในส่วนของผู้บริโภคเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคดีกู้ยืมเงิน ไฟแนนซ์รถ คืนรถไปแล้วทำไมต้องมาใช้ส่วนต่างอีก คดีบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยค่ะว่าหากท่านได้รับหมายแล้วหรือว่า ท่านโดนฟ้องเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง คราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะทราบได้ยังไงว่าเราโดนฟ้องถูกต้องไหมคะ ส่วนใหญ่คดีเหล่านี้ค่ะจะเป็นคดีที่ สถาบันการเงินหรือว่าบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยเป็นคนฟ้องเนาะคราวนี้เราก็มาดูว่าก่อนที่จะฟ้องเนี่ยค่ะแน่นอนว่าท่านต้องได้รับโนติสนะหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามนั่นเองหากท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วท่านควรจะปฏิบัติตัวยังไงอันนี้เป็นขั้นตอนก่อนฟ้องนะคะหากท่านได้รับโนติสหรือว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วเนี่ยท่านควรจะมาตรวจสอบก่อนว่าหนังสือนั้นน่ะส่งจริงๆจากบริษัท ปลายทางหรือต้นทางไหมไม่ใช่มิจฉาชีพใช่ไหมท่านมาตรวจสอบอันดับแรกก็คือชื่อของท่านค่ะว่า ถูกต้องไหมคนผู้รับหนังสือโนติสหรือว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามอ่ะใช่ชื่อท่านจริงๆใช่ไหมคราวนี้หากชื่อตรงเรามาดูรายละเอียดในหนังสือว่า รายละเอียดนั้นน่ะอธิบายถึงอะไรบ้างอย่างเช่นหากท่านไปทำการกู้ยืมเงินมา ทางเจ้าหนี้ก็บอกว่า อาเรียนท่านนางสาวขอเนื่องจากท่านได้ไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินจุดๆๆเป็นจำนวนเงิน สามแสน บาท ห้าแสน บาท หนึ่งแสน บาทแล้วแต่วงเงินของท่าน บัดนี้ถึงกำหนดชำระหนี้แล้วหรือบัดนี้ได้ล่วงเลยกำหนดเวลาชำระหนี้แล้ว โปรดนำเงินมาชำระหนี้ภายในเจ็ดหรือสิบสี่วันนั่นเองหากมีข้อความดังต่อไปนี้ค่ะก็คือว่าเป็นหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือว่าเป็นหนังสือทวงหนี้นั่นเอง หากท่านได้รับแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง หากท่านได้รับแล้วเนี่ยค่ะตามหนังสือเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเบอร์ให้ท่านติดต่อเนาะว่ากรุณาติดต่อเบอร์นี้หรือว่าไปสามารถติดต่อที่ธนาคารได้เพราะฉะนั้นเป็นการป้องกันตัวเองหรือว่าเป็นการ save ตัวเองเนี่ยค่ะเมื่อท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามแล้วได้รับหนังสือทวงหนี้แล้วท่านควรที่จะติดต่อเพื่อขอยืดระยะเวลาในการที่เขาจะฟ้องร้องหรือว่าไปติดต่อว่าอาผิดนัดชำระหนี้จริงๆตอนนี้ชำระหนี้ไม่ไหวจริงๆขอลดหย่อนค่าชำระหนี้ได้ไหมหรือว่า โอเคค่ะดิฉันยินยอมที่จะชำระหนี้ขอชำระหนี้ภายในวันที่นี้ได้ไหมอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการที่เราตัดตัดทอนขั้นตอนในการฟ้องร้องทางคดีไปก็คือว่าเรายังไม่โดนฟ้องเราแค่ได้รับหนังสือทวงหนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านได้รับหนังสือทวงหนี้แล้วขั้นตอนแรกก็คือตรวจสอบข้อมูลชื่อตรงไหมข้อมูลตรงไหมเราได้ไปกู้ยืมเงินจริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขาก็มาหลากหลายรูปแบบเนาะเราควรจะเช็คดีๆและเมื่อตรวจสอบชื่อข้อมูลตรงเรียบร้อยแล้วนะคะหากเราที่จะประสงค์ประสงค์ที่จะ ชำระหนี้อ่ะมีเงินและอยากจะชำระหนี้ไม่อยากเป็นคดีความต่อกันก็โทรติดต่อหรือว่าเข้าไปติดต่อยังธนาคารต้นสังกัดที่ท่านได้ไปกู้ยืมเงินมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงินอ่ะเราพูดถึงส่วนกู้ยืมเงินไปแล้วเนาะคราวนี้เรามาฟังในส่วนเรื่องของบัตรเครดิต หรือว่าทุกท่านก็อาจจะเคยผ่านการผ่อนชำระค่างวดรถมาแล้ว หรือว่าผ่อนไม่ไหวแล้วท่านได้เอารถไปคืนทางไฟแนนซ์หรือว่าคืนเต็นท์รถเรียบร้อยแล้ว ทำไม ทำไมมันยังมีหนังสือส่งมาให้ท่านชำระเงินอีก ในกรณีเรื่องเกี่ยวกับรถนะคะ แม้ว่าท่านได้ทำการยุ- ยุติการผ่อนชำระแล้วแหละว่าไม่ประสงค์ที่จะผ่อนชำระและไม่ประสงค์ที่จะ อ่า รับรถคันนี้เป็นเจ้าของแล้วท่านเอารถไปคืนยังไฟแนนซ์ เอารถไปคืนยังเต็นท์รถ แต่มันมีค่าขาดประโยชน์ค่ะ อย่างเช่น ท่านเอารถออกรถป้ายแดงเลยกับบริษัทแห่งหนึ่ง กับไฟแนนซ์ที่หนึ่ง กับเต็นท์รถที่หนึ่ง ท่านมีความรับผิดก็คือว่าท่านต้องผ่อน อ่ะ สมมติเดือนละ ห้าพัน เนาะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือนไปเนี่ยค่ะ โดยปกติตามสัญญาแล้วจะผิดนัดสามงวดเนาะ เขาถึงจะมีการ ติดต่อหรือว่าส่งหนังสือให้ท่านชำระเงิน แต่คราวนี้ท่านไม่ได้ส่งเลย เป็นเวลา สี่ เดือน ห้า เดือน เขาส่งหนังสือรอบหนึ่งแล้วท่านก็ยังเพิกเฉย ส่งสองรอบแล้วท่านก็ยังเพิกเฉยอีก ซึ่งรถมาอยู่กับท่านเนี่ยเป็นเวลา หก เดือน แต่เขาไม่เคยได้รับ เงินที่ท่านต้องผ่อนไฟแนนซ์ผ่อนเต็นท์รถเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทางเต็นท์รถหรือว่าทางเจ้าของรถที่แท้จริงเนี่ยค่ะ ขาดประโยชน์การใช้ทรัพย์นั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าท่านจะคืนรถไปแล้วเนาะ แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันอีก เขาก็ยังสามารถส่งหนังสือทวงหนี้มาได้ หรือว่าเขายังสามารถฟ้องร้องท่านได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากตอนที่รถอยู่กับท่านแล้วท่านไม่ได้มีการส่งเลยเนี่ย เขาขาดประโยชน์ในการใช้ทรัพย์ตัวนั้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหนังสือที่ส่งมาก็อาจจะเป็นกรณีว่าตามที่นางสาวขอได้ทำการ จะซื้อจะขายรถยี่ห้อนี้นี้นี้ตัวถังเลขตัวถังนี้ ตกลงผ่อนชำระกันกี่งวดงวดละเท่าไหร่ และท่านได้ผิดนัดชำระหนี้ไปกี่งวดงวดละเท่าไหร่นั่นเอง เขาก็จะคิดมาให้ท่านเสร็จสรรพเลยแหละว่าท่านจะต้องชำระเงินเท่าไหร่ในหนังสือทวงหนี้นั้น เช่นเดียวกันค่ะ หากท่านไม่อยากโดนฟ้องร้องดำเนินคดีหรือว่าต้องไปขึ้นศาลใหญ่โตเนี่ยหากได้รับโนติสนะหรือว่าหนังสือทวงหนี้ท่านก็รีบติดต่อกลับไปยังเต็นท์รถหรือว่าธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์ต่างๆที่เขาส่งมาว่าขอเจรจาขอผ่อนชำระได้ไหมหรือว่า ประสงค์ที่จะชำระเท่าไหร่อันนี้จะถือว่าเป็นขั้นตอนในการที่ประหยัดทั้งเงินและเวลาเนื่องจากอะไรเนื่องจากขั้นตอนที่ส่งหนังสือทวงหนี้เนี้ยค่ะเขายังไม่ส่งคดีขึ้นสู่ศาลทางโจทก์หรือว่าทางเจ้าหนี้เนี่ยเขายังไม่สิ้นเปลืองค่าทนายความค่า ค่าธรรมเนียมศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านได้เจรจาผ่อนชำระก่อนที่ฟ้องนะคะท่านจะประหยัดเลยก็คือหนึ่งเนี่ยท่านไม่ต้องออกค่าทนายความให้เขาเพราะว่าส่วนใหญ่โจทก์ฟ้องมาเนี่ย ท้ายฟ้องเขาจะเขียนของมาด้วยว่าขอค่าทนายให้จำเลยเป็นผู้ชำระเนาะแล้วก็ค่าธรรมเนียมศาลนู่นนี่นั่นอีกเพราะฉะนั้นเป็นการเซฟมากเลยค่ะในการที่ท่านเนี่ยจะไปเจรจาพูดคุยกันก่อนที่เขาจะฟ้องร้องคดี แต่คราวนี้บางคนบอกว่า ทนายฉันก็ก็อยู่บ้านนะทำไมฉันไม่เคยได้รับหนังสือโนติสหรือว่า หนังสือบอกกล่าวทวงหนี้เลยบางกรณีค่ะเช่นคดีเงินกู้ที่มีวันที่กำหนดชัดเจนว่าคุณต้องเอามาชำระวันที่หนึ่งมีนาคมนะหากคุณไม่ชำระเนี่ยสามารถฟ้องร้องได้เลยก็คือว่าเขาสามารถฟ้องร้องเป็นคดีได้เลยโดยที่ไม่ต้องส่งหนังสือทวงถามหรือว่าส่งโนติสให้กับคุณก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นบางเคสหรือบางกรณีเนี่ยค่ะท่านอาจจะไม่ได้รับหนังสือโนติสแต่อาจจะได้รับหมายเลยอ่าคดีนี้มันก็แล้วแต่มูลเหตุที่เกิดเนาะแล้วก็สัญญาเกิดมันหลากหลายมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหากท่านใดที่ได้รับหนังสือโนติสหรือว่าหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ยค่ะควรที่จะไปตั้งแต่เนิ่นๆก่อนเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ามันคุยได้เหมือนกันแล้วมันก็ประหยัดเวลากว่าด้วยแล้วก็ประหยัดเงินคือคือหากศาลเขาพิพากษาเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องค่าธรรมเนียมศาลหรือค่าทนายความมาเกี่ยวข้องนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเจรจาหรือว่าพูดคุยในชั้นนี้ไม่ทัน หรือว่าไม่ได้ไม่ได้รับหนังสืออ่าบอกกล่าวทวงถามหนี้เลยอยู่ดีๆได้รับหมายศาลมาเราจะทำยังไงกันต่อหากท่านได้รับหมายศาลนะคะมาที่บ้านไม่ว่าจะเป็นส่งด้วยถึงมือของท่านเองหรือว่าอยู่ดีๆไม่อยู่บ้านหลายวันกลับบ้านมาเห็นแผ่นกระดาษมาแปะหน้าบ้านอ้าวฉันโดนฟ้องแล้วเหรอเนี่ยจะทำยังไงดีใช่ไหมคะเบื้องต้นเราเอากระดาษแผ่นนั้นนะมาดูก่อนกระดาษแผ่นนั้นเขาก็จะปั๊มตาประทับนะคะว่าศาลจังหวัดอะไรเช่นเราอยู่เพชรบุรีเนาะก็จะศาลจังหวัดเพชรบุรีโจทก์คือใครโจทก์คือนาย เอ บริษัทอะไรว่าไปจำเลยคือใครแน่นอนถ้าเกิดว่าเราได้รับหมายศาลหรือสำเนาคำฟ้องเราต้องเป็นจำเลยอยู่แล้วค่ะตรวจชื่อก่อนจำเลยใช่ชื่อเราไหมหากจำเลยไม่ใช่ชื่อเราในกรณีนี้เขาอาจจะมีการส่งผิดหรือว่าแปะผิดก็ได้แล้วแต่แต่คราวนี้อาจจำเลยชื่อเราถูกต้องนี่นะเราโดนข้อหาอะไรบ้าง ข้อหาเขาจะบอกเลยขอให้ชดใช้ค่าเสียหายจำนวนเท่าไหร่หรือว่าขอให้ชำระเงินตามสัญญาเงินกู้เท่าไหร่ ชื่อตรงข้อหาอ๋อพอจะอ๋อฉันจำได้แล้วฉันเคยไปกู้ยืมเงินคนนี้คนนี้มาก่อนอ๋อข้อหาตรงแล้วเขาก็จะบอกวันที่ด้านล่างว่าให้ไปศาลเจรจาหรือทำการ พูดคุยหรือยื่นคำให้การสืบพยานในวันที่เท่าไหร่เขาจะบอกท่านไว้ข้างล่างว่าไปศาลวันที่หนึ่งมีนาคมนะเวลาเก้าโมงเช้าหรือบ่ายโมงก็แล้วแต่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อความที่มันจะปรากฏอยู่ใน หมายศาลแล้วก็สำเนาคำฟ้องนั่นเอง คราวนี้เนี่ยเอกสารที่ท่านจะได้รับนะคะ ก็คือหมายศาลที่แปะเนี่ยแหละว่าเราต้องไปศาลวันไหนและสำเนาคำฟ้อง สำเนาคำฟ้องสำคัญอย่างไรสำคัญก็คือว่าท่านจะทราบว่าท่านโดนฟ้องว่าอะไรบ้าง ท่านโดนฟ้องในข้อหาอะไรบ้าง และมูลคดีที่มันเกิดเนี่ยค่ะ เกิดได้อย่างไร ทางโจทก์เนี่ยเขาก็จะอธิบายมาหมดว่า เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านได้ไปกู้ยืมเงินจากนายกเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท กำหนดชำระวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บัดนี้ได้ถึงกำหนดชำระแล้ว แต่ท่านไม่ยอมชำระให้เป็นไปตามสัญญา เพราะฉะนั้นท่านจึงผิดนัดชำระหนี้ โจทก์ขอฟ้องร้องให้ท่านชำระหนี้เงินกู้ตามเท่าไหร่ พร้อมด้วยดอกเบี้ยผิดนัด และค่าทนายความต่างๆ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นเอกสารที่อยู่ในสำเนาคำฟ้องนั่นเอง และเมื่อท่านได้รับหมายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ ท่านก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าหมายที่ท่านถือเนี่ยเป็นหมายแพ่งสามัญ เป็นคดีมโนสาเร่ หรือว่าคดีผู้บริโภค ท่านต้องทำยังไงบ้าง หากเขา อ่า หาก ท่านประสงค์ที่จะไปศาลเองเลย ในกรณีที่ท่าน ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอ่ะ ทนายฉันก็ไม่รู้จักใครเลย แต่ทางที่ดีที่สุดเมื่อท่านได้รับหมายศาลนะคะ ควรจะติดต่อทนายหรือผู้รู้กฎหมายให้เร็วที่สุด เนื่องจากอะไร เนื่องจากหนึ่งเลยท่านต้องรักษาสิทธิ์ของท่าน หากในกรณีที่คำฟ้องมันไม่ตรงกับความเป็นจริงอ่ะ ทนายฉันมานั่งอ่านแล้วเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าฉันไปกู้ยืมเงินมาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้อ่ะวันที่เนี้ย แต่ที่จริงไม่ใช่วันนั้นอ่ะฉันไปกู้ยืมเงินจริงๆ แต่ฉันอ่ารับเงินมาแค่ สองหมื่น บาท แต่ในหมายเนี่ยมันมีเลขหนึ่งโผล่ออกมากลายเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งไม่ใช่เลยค่ะ ฉันได้รับเงินมาเพียงแค่ สองหมื่น บาท โดยที่เขาโอนเงินมาเนี่ย ป้ายังมีสลิปการโอนเงินอยู่เลยเนี่ย ฉันจะทำยังไงดี เห็นไหมคะ มันเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านเองว่า ฟ้องแบบนี้ แต่ความจริงเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าทนายก็จะทำคำให้การให้ ทำยื่นคำให้การ คำให้การคืออะไร คำให้การคือการเหมือนต่อสู้ พยายามอธิบายให้ศาลเข้าใจว่าความเป็นจริงในฝั่งด้านเราเนี่ยเป็นยังไง อ่ะ คำให้การอย่างเช่น สมมติความจริงแล้วนะคะ ป้าไปกู้เงินวันนั้นจริง แต่ข้อความเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถือว่าเราได้เป็นการรักษาสิทธิ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับหมายศาลแล้วเนี่ยค่ะ ควรจะติดต่อทนายนะคะ หรือผู้รู้กฎหมายคือหนึ่งรักษาสิทธิ์ของท่านเอง แล้วก็ต้อง ยื่นคำให้การมันก็มีกำหนดอีกว่าจะยื่นภายใน สิบห้า วัน หรือว่า สิบห้า สิบห้า เป็น สามสิบ วัน เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้รับหมายศาลแล้วนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยท่านอ่านก่อนว่าชื่อท่านตรงไหม ข้อหาอะไร ข้อหาตรงไหม หากว่าข้อหาตรงเป็นไปตามฟ้องท่านก็ไปตามศาลได้เลย แต่ว่าข้อหาไม่ใช่ ความจริงไม่ใช่อย่างนี้ ควรจะติดต่อทนายเพื่อยื่นคำให้การให้เร็วที่สุดค่ะ เป็นยังไงคะ แค่อันนี้เราแค่พูดถึงแค่หนังสือบอกกล่าวทวงหนี้แล้วก็ได้รับหมายศาลเองนะคะ อันนี้ค่ะรู้ไว้ใช่ว่าเนาะ หากว่ามีใครมาปรึกษาว่าโดนฟ้องเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยท่านก็รู้แหละว่าต้องควรเช็คชื่อก่อน แล้วก็ข้อมูลเนี่ยตรงไหมนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้น่าเสียดายมากเลยนะคะ เวลาของเราหมดแล้วค่ะ ดิฉันนางสาวพาขวัญ ไชยนันทน์จะนำความรู้ทางด้านกฎหมายมาบอกท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ